สวัสดีครับทุกท่านผมมิสเตอร์วิงไซวันนี้จะมาพูดถึงแผนที่เมืองปากเซครับผมให้ทุกท่านนั้น ได้รู้จักที่กินที่เที่ยว แล้วก็ตัวเมืองปากเซนั้นเป็นตัวเมืองที่มีแม่น้ำล้อมรอบ ตรงนี้คือ แม่ของริเวอร์ครับผมหรือว่าแม่น้ำโขงที่คนลาวเรียกกันครับผม จุดนี้คือลานวังเต่าท่านจะได้เห็นว่าตรงนี้คือตรงที่จุดสแตมป์คนเข้าออกเมือง เวลาที่ทุกท่านเดินทางเข้าสู่เมืองปากเซครับผม เราจะเดินทางไปที่หมายเลขสิบหกครับผม หลังจากนั้นเราจะเดินทางผ่าน ภูสาเล่าวัดภูสาเล่าที่บนภูเขาใหญ่ๆครับผม หลังจากนั้นจะข้ามสะพานลาวญี่ปุ่นสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เปิดปี สองพัน ครับผม เมื่อก่อนเราใช้แพขนานยนต์ข้ามครับผม ตรงนี้เราจะเห็นว่าที่ขวามือครับผม เวลาที่เราข้ามไปเราจะเห็นโรงแรมจำปาสักพาเลทโรงแรมระดับห้าดาวครับผม แล้วก็ตลาดลาวเหลืองนั้นจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับผม หลังจากจะมี วัดวารามนั้นก็ไม่ห่างไม่ไกลครับผม แล้วก็จะมีโรงแรมหลายๆโรงแรมด้วยกัน แล้วก็สามารถพักอยู่ตรงนี้ได้ เที่ยวในเมืองปากเซครับผม เขาก็จะเที่ยววัดภูสาเล่า หรือว่าเที่ยวที่ สนามบิน airport ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารที่อร่อยอร่อยครับผม แล้วก็มีหลายๆร้านที่ มีร้านที่ริมโขง มันก็จะแยกตัวออกมาแต่ไม่แสดงให้เห็นว่ามีร้านอยู่ตรงนี้ครับผม ก็พักที่เมืองปากเซได้ครับผม หลังจากนั้น ก็จะมีสถานที่ไม่ว่าจะเป็น โรงแรม จำปาสักครับผม แต่เรียกกันว่าจำปาสักพาเดชตรงนี้ก็สามารถที่จะข้ามสะพาน ลาวเยอรมันได้ครับผมก็จะไปสนามบิน ก็ท่านนั้นสามารถที่จะบินไปที่หลวงพระบางหรือว่าบินไปที่กรุงเทพก็ได้ครับผม บินไปที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ได้สวรรณเขตก็ได้ แล้วแต่ทุกท่านนั้นจะเลือกครับผม แล้วก็มีสถานที่เที่ยว ได้หลายที่ด้วยกันครับผม เพราะว่าในเมืองปากเซนั้นแน่นอนครับผมหลายๆคนนั้นอาจจะไม่ลงโปรแกรมครับผม ก็สามารถที่จะเที่ยวในตัวเมืองปากเซ เพราะว่ามีร้านอาหารที่อร่อยอร่อย แล้วก็มีสถานที่ถ่ายทำเยอะแยะมากมายครับผม เพราะว่าริมน้ำสายน้ำน้ำสีโดนนั้นก็เป็นแม่น้ำสองสี จุดนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจครับผมในเมืองปากเซ ก็สามารถที่จะพักได้ครับผม แล้วก็มีองค์การท่องเที่ยว หรือว่าบริษัทท่องเที่ยว หรือว่า ตรงนี้จะเป็นแผนกแถลงข่าววัฒนธรรม และการท่องเที่ยวนั้นจะอยู่ตรงนี้ครับผม ให้ทุกคนนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารครับผม และให้ทุกคนนั้นได้รู้จักเมืองปากเซดีครับผม แล้วก็ยังมี โรงแรมแสงอรุณนั้นก็คอยบริการตรงนี้ จุดนี้เป็นจุดศูนย์รวม ของชาวยุโรปหรือว่าชาวเอเชีย ตรงนี้เป็นย่านถนนคนเดินตอนกลางคืนครับผม แล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อย ก็สามารถที่จะพักกันได้ ถ้าพูดถึงเมืองปากเซถามว่าใหญ่ไหม อ่า ก็ใหญ่ในสิบตัวเมืองครับผม เป็นเมืองเอกของจังหวัดจำปาสัก ตรงนี้ก็จะมีเส้นทางไปที่อ่าที่สีพันเกาะหรือว่าสีพันดอนไปที่น้ำตกคอนพะเพ็งดีผี แล้วก็จะมี bus station ตรงนี้ครับผมนะ เราเรียกกันว่า bus station ก็คือสถานีรถนั่นเอง อ่า แล้วก็สามารถที่จะ อ่าวนตรงนี้แหละครับผม เข้ามาเมืองปากเซอีกก็ได้เป็นเส้นทางถนนตัดใหม่ครับผม แล้วก็ในเมืองปากเซ ก็จะมี bus station เหมือนกันครับผม สามารถที่จะขึ้นไปที่ หลวงพระบาง ไปหลวงพระบางได้ครับผม หรือว่าไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ได้หลังจากนั้นก็จะมีเรียกกันว่า bus station ระหว่างรถระหว่างประเทศกับประเทศในปัจจุบันนี้ ก็จะใกล้ๆในตัวเมืองนี่แหละครับผม ใกล้ในตัวเมืองอ่ะใกล้ในตัวเมือง ท่านนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปสู่อุบลราชธานีและก็กลับกรุงเทพได้ครับผมเนาะก็ขอฝากคลิปวิดีโอสั้นๆในแผนที่ตัวเมืองปากเซถึงแม้จะไม่ละเอียดเท่าไหร่ครับผมแต่เนื่องจากว่าก็ให้ทุกท่านนั้นได้เห็นเส้นทางในเมืองปากเซแล้วว่า เที่ยวได้สบายๆครับผมก็ต้องขอฝากคลิปวิดีโอสั้นๆเอาไว้กับทุกท่านด้วยครับผม